งั้นแต่ไม่มีโปรดที่คิดตามหลวงพ่อก็เป็นแค่ทิฏฐิ
ถูกแล้วแต่มันจะมีผลฟังนะมันไม่รอดหรอก อืมเพราะชนิดของท่านเนี่ยมันเป็นชนิดที่ล้างตัวมันเอง คุณจะใช้ ตัวรู้จับต้องหรือว่าจะใช้ตัวรู้เกี่ยวข้องใช้ทิฏฐิเกี่ยวข้องมันไม่เหลือไม่เหลือหรอก ในที่สุดตัวรู้คุณเองคุณก็โดนล้างไปเองทิฏฐิคุณเองก็โดนล้างไปเอง อันตราย เหมือนว่าคุณไปถูกของมีพิษไปต้องของมีพิษเนี่ย เรียบร้อยไงคุณก็โดนพิษ คุณใช้ทิฏฐิกับสิ่งที่มันล้างกับสัจธรรมที่ล้างในสัจธรรมเองกับสิ่งที่ล้างกันในล้างเองยังไงทิฏฐิคุณก็โดนล้าง แล้วก็บอกสองทวาร ไม่เหลือหรอก แม้คุณพยายามอยากให้มันเหลือมันก็จะไม่เหลือ มันศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่มันล้างกันในล้างเองฟังในสิ่งที่มันล้างกันในล้างเอง ฟังในสิ่งที่สลายกันในสลายเองมันไม่เหลือหรอก เอาอะไรมาฟัง ไอ้ตัวที่มาฟังไม่เหลือหรอก เอาอะไรมาฟังเอารู้มาฟังแล้วเอาทิฏฐิมาฟังไม่เหลือหรอก ตามนั้น โดยอัตโนมัติ ดังนั้นพวกที่เขามีวิบากทางทิฏฐิเขาอาจจะ ล่อนแล่นไปตามกระแสวิบากเขา ไม่ว่าเขาจะใช้ ทิฏฐิทางโลกทิฏฐิทางธรรมทิฏฐิในส่วนไหนของอะไรก็ตามทีเถอะ เขาก็ต้องโลดแล่นไปตามวิบากของเขาคือทิฏฐิเหล่านั้น จะพัก จะสักพักหนึ่งพักใหญ่หรือว่าจะช่วงระยะเวลาสั้นๆอะไรก็แล้วแต่เขาแต่ถ้ามันใช้ทิฏฐิกับธรรมนะเนี่ย ธรรมชนิดที่ไม่ใช่ธรรมธรรมชนิดที่ ล้างในธรรมเองเนี่ยไม่เหลือหรอก คำว่าไม่เหลือเนี่ย ไม่ต้องไปดูว่าช้าหรือเร็ว ไม่เหลือ คุณจะช้าก็เรื่องของคุณแต่ก็ไม่เหลือ คุณจะเร็วก็เรื่องของคุณมันก็ไม่เหลือ เธอจะเร็วก็เรื่องของเธอมันก็ไม่เหลือ เธอจะช้าก็เรื่องของเธอแต่มันก็ไม่เหลือ
ไม่เหลือ ไม่เหลือก็ไม่อาจจะเช็คได้
ถูกแล้ว
เพราะมันไม่มีให้เห็น
มันจะล้างล้างไปเอง ดังนั้นไอ้ที่พูดมาเนี่ยนะ เขาเป็นอย่างนี้กันมาหลายรุ่นแล้ว
เป็น เป็นยังไง
เอาก็ใช้ทิฏฐิไง
อืม
แล้วก็เอาสัจธรรมไปเป็นทิฏฐิไปวนเวียนอยู่กับทิฏฐิ เขาเป็นแบบนี้กันมาไม่รู้จะกี่รุ่นแล้วและไอ้ที่กี่รุ่นกี่รุ่นนี่ก็หายไปทุกรุ่น
ซ้ำแล้วซ้ำอีกครับ
หมดไปทุกรุ่น
ครับ
ก่อนจะมีรุ่นใหม่ โผล่มาอีก ไม่ใช่ว่าเพิ่งเคยมีหรือเพิ่งเคยเป็น ก็เหมือนองค์พุทธะน่ะตรัสรู้มาจนไม่รู้จะกี่พระองค์แล้ว ไม่ใช่เพิ่งเคยมีหรือเพิ่งเคยเป็น ใช่ไหม ดังนั้น ทุกอย่างก็เลย ไม่ต้องลังเลไม่ต้องสงสัย ไม่ใช่ความลังเลและไม่ใช่ความสงสัย ช้าก็ไม่เหลือ ยังไงคุณก็จบตาม เร็วก็ไม่เหลือก็จบตาม สรุปตามนั้น แต่อยู่ที่ว่าได้ฟังตรงๆนะ อย่าไปฟังแบบรุ่นหลังที่ปรุงแต่งบูรณาการเอาใหม่ โดยทิฏฐิแบบนั้นแบบนี้ อย่างนั้นคุณก็ ต้องมีวิบากตระกูลเดียวกัน คือใช้วิบากในเรื่องทิฏฐิเหมือนกัน แล้วคุณจะได้เจอกัน อืม เดี๋ยวจะได้เจอกัน ไปเจอแต่สิ่งแปลกปลอมปรุงแต่งให้รู้สิ่งแปลกปลอมปรุงแต่งให้ศึกษา แล้วคุณก็จะเกิดความพึงพอใจขึ้นเองเพราะคุณมีตระกูลกรรมเดียวกันคือโมหะทิฏฐิ มันก็จะไปเจอกัน แต่ถ้าคุณไปเจอในสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับทิฏฐิแสดงคุณเริ่มหมดกรรมในเรื่องทิฏฐิแล้ว แสดงว่าเธอเริ่มหมดกรรมในเรื่อง ทิฏฐิแล้ว เริ่มหมดแล้วแต่มันยังไม่ใช่หมด มารอให้ท่านสรุปล้างให้หมดจบให้หมด ประมาณนั้น ประมาณนั้น แม้เหล่าบรรดาพวกมารที่ชอบแทรกชอบซ้อนอะไรก็ไม่เหลือเสร็จหมด ในที่สุดแล้วเสร็จหมดมาร ฮะ ไม่เหลือเสร็จหมด
จะจบข่าว
เอาธรรมะของท่านมาถามท่านเรียบร้อยเสร็จหมดเข้าตัวเอง เอาสัจธรรมท่านมาถามท่านเรียบร้อยเข้าตัวเอง คำว่าเข้าตัวเองคือล้างตัวเอง เรียบร้อย ไม่เหลือ เขาก็บอกแบบนี้แหละ มันจบมาเมื่อกี่รุ่นแล้วมาเนี่ย เหลือแต่รุ่นขี้เถ้าขี้ไคล รุ่นหลังๆรุ่นล้าหลัง มารทั้งหลายเขาจบไปไปไม่รู้กี่รุ่นแล้ว เรียนอภิธรรมมา เลยพอฟังเข้าใจได้ง่าย แต่โทษทีนะ มันตรัสรู้ตามได้ยาก
เข้าใจง่าย
ใช่
ตรัสรู้ตามยาก
ถูกแล้วเพราะเพราะว่า มันไปใช้ทิฏฐิเข้าใจไง ใช่ไหม เพราะคุณจะต้องเจอกับนิสัยทิฏฐิสันดานทิฏฐิอีกระยะยาวหรือระยะ กันเขาเรียกว่าทิฏฐิจะตามหลอกหลอนคุณอยู่เรื่อยๆคุณจะชอบใช้ความเห็นกันอยู่เรื่อย ทิฏฐิของคุณจะตามหลอกหลอนคุณอีกระยะหนึ่ง คุณฟังเข้าใจง่ายแต่คุณตรัสรู้ตามยาก เพราะคุณใช้ทิฏฐิอยู่ คุณจะต้องโดนทิฏฐิของคุณนั้นหลอกหลอนอีกสักพัก ฉะนั้น เมื่อมันอยากมากราบก็ไม่ต้องรีบพามาเข้าใจไหม เพราะว่าไม่เป็นประโยชน์หรอก รอให้ความอยากมันมันเหนื่อยก่อนมันเมื่อยก่อน แต่ทีนี้ ถ้ามันเป็นความหมายที่ล้างกันในความหมายเอง ถึงจะใช้ทิฏฐิมันก็ล้างทิฏฐิอยู่แล้วมีตัวอยู่นั่นไม่มีปัญหาหรอก ก็เหมือนเมื่อกี้ที่คุยให้ วิชัยฟัง ยังไงก็โดนอืม ต่อให้จับต้องของท่านโดยทิฏฐิ ต่อให้จับต้องของท่านโดยญาณทัศนะได้รู้เดี๋ยวไอ้ตัวรู้ก็โดนล้างไปเอง ต่อให้จับต้องโดยทิฏฐิไอ้ทิฏฐิก็จะโดนล้างไปเอง เพราะของท่านมันชนิดล้างกันในล้างเอง
ล้าง ล้าง
ต้องล้างทิฏฐิ ดังนั้นไอ้นั้นไม่เกี่ยวมันกระทั่งไม่เกี่ยวเองไม่เกี่ยวมันกระทั่งไม่เกี่ยวเองเนี่ยมันคืออะไรรู้ไหมมันคือมหากรุณา
ไม่เกี่ยวไม่ก็ต้องไม่เกี่ยวเองนะก็คือ
มันจะหมายถึงไม่มายุ่งมันจะไม่มายุ่งกับเกี่ยวไม่เกี่ยว มันจะไม่มัวมายุ่งกับเกี่ยวไม่เกี่ยวในตัวมันเองแต่มันจะหมายถึงโน้นสรรพสิ่งเออ มหากรุณาในการโปรด มันจะไม่ใช่แค่สรุปในในในสรุปเองแต่มันจะหมายถึง มหากรุณาเนาะอืม
เป็นการปวดถ้าหลังจากนี้เป็น ปฏิหารไปเลย
นะ มหากรุณา ฟังดีๆแล้วก็จะไปทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านพร้อมกันไป ประโยชน์ตนและประโยชน์สังสารวัฏพร้อมกันไปฟังดีๆ ฟังดีๆก็โดยการฟังนี่ ประโยชน์ตนและประโยชน์สังสารวัฏพร้อมกันไป มันเป็นถ้อยคำแห่งมหากรุณา หมายถึง พร้อมกันไปในสังสารวัฏ คุณไม่อาจจะมาอยู่แค่เกี่ยวไม่เกี่ยว หรือคุณไม่อาจจะมาอยู่แค่ไม่เกี่ยว กัน แค่ว่างหรือไม่ว่าง เพราะว่ามันจะมีเป็นวิบากเกี่ยวกับเรื่องคตินิยม ความหลุดพ้น คตินิยมนะ เจาะจิตคตินิยม นั่นเป็นวิบาก แล้วมันก็มักจะอย่างนั้น ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองเนี่ย มันไม่ใช่ว่าแค่ไม่เกี่ยว มันกลายเป็นบรรลือเสียหน้าในเนื้อหาไปสู่สังสารวัฏ
หลวงพ่อสอนว่า ทัศนาไปให้อุปโลก ว่างให้ดับให้สังสารวัฏ
ก็ไม่เกี่ยวกระทั่งไม่เกี่ยวเองไปด้วยกันพร้อมทัศนา พร้อมเห็นพร้อมรู้ก็นั่นแหละ เอออย่างเนี้ย มันก็ว่างล้างไปด้วยกันดับล้างไปด้วยกันพร้อมทัศนา พร้อมตาหูจมูกลิ้นกายใจอุปโลก พร้อมญาณอุปโลก พร้อมทิพย์อุปโลก พร้อมจักขุอุปโลก พร้อมญาณอุปโลก ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองพร้อมกันไปเลย พร้อมระบบอินทรียตนะพร้อมกันทั้งหมดนอกในอะไรพร้อมกันทั้งหมด เมื่อว่างล้างกันไป อืม อันนั้นฟังในประโยคที่เป็นมหากรุณาดีๆ มันเป็นเรื่องของ การพร้อมกันไปตรัสรู้และการ โปรดพร้อมกันไป มันเป็นการล้างคติ คตินิยมแต่เก่าก่อนที่มันยังเป็นวิบากมาอยู่ แต่ก่อนที่จะจบ กิจแต่ก่อนที่จะ หมดจดเนี่ยมันจะมีวิบากในคตินั้น มา มาขวางการโปรดอยู่ คติในการจบคติในความหลุดพ้น คติในการจบกิจทั้งหลาย จบช่วยสังสารวัฏไปเรื่อยๆ อย่างอย่างไม่เกี่ยวกับว่างอย่างเนี้ยเรียบร้อยเลย กลายเป็นมหากรุณาไปเอง มหากรุณาแห่งมหาสุญญตานิพพาน กับสังสารวัฏไปเองเลย มันล้างคติ อย่างไม่เกี่ยวกับหลุดอย่างนี้ ไม่เกี่ยวกับพ้นอย่างนี้ เรียบร้อยเลยมหากรุณาทันที
ไม่ได้แค่ตัวเองเลย
ถูกแล้วจะไม่มีการเฉพาะแค่อะไร นั่นแหละมหากรุณาการล้างไปเลย อ๋อไม่เกี่ยวกับพ้นไปมันก็จะล้างคติในเรื่องความพ้น แต่ไม่เกี่ยวกับว่างมันก็จะล้างคติเรื่องว่าง คติที่เป็นวิบาก เหมือนก็ไม่แตกต่างกัน คือมหากรุณาทันที มันใช้คติโปรดสัตว์ไม่ได้ ติดหลุดพ้นไม่พ้นหมดไม่หมดมันใช้คติพวกนี้โปรดสัตว์ไม่ได้